ข่าวดีสำหรับแฟนๆการ์ตูนระดับตำนาน เตรียมพร้อมพบกับ Hunter x Hunter NEN×IMPACT เกมต่อสู้สองมิติที่ทุกคนรอคอย เกมนี้จะนำตัวละครจากเรื่อง Hunter x Hunter มาต่อสู้กันในรูปแบบ สาม วี สาม คุณจะได้เลือกตัวละครโปรดอย่าง gon killua kurapika และอีกมากมายมาสร้างทีมในฝันสำหรับคุณเอง และปลดปล่อยพลัง nen เข้าต่อสู้ ตัวเกมถูกออกแบบมาให้เข้าใจได้อย่างง่ายดาย แม้แต่ผู้เล่นใหม่ก็สามารถสนุกไปกับคอมโบสุดอลังการ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความลึกให้สำหรับโปรเกมเมอร์ นั้นได้ท้าทายฝีมือและวางแผนเลือกทีมสลับตัวละครคือหัวใจสำคัญสำหรับชัยชนะ แฟนพันธุ์แท้ Hunter x Hunter ห้ามพลาดเด็ดขาด และถ้าคุณเป็นคอเกมต่อสู้แบบทีมอย่าง Marvel วี เอส Capcom แล้วก็ เกมนี้ก็มีทุกอย่างที่คุณมองหาอย่างแน่นอน